สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ผมจะมาเล่าถึงความฝัน ของผู้เป็นพ่อคนหนึ่งครับ ที่มีลูกสาวอายุ 9 ขวบ เธอเป็นนักกีฬาว่ายน้ำครับทุกคน เธอว่ายน้ำเก่งมากและน่ารักมากครับทุกคน ผมมักจะพาเธอไปแข่งที่ต่างๆเสมอ และใช่ครับ ผมก็มีลูกสาวเป็นidol ผมเอง ผมมีความตั้งใจอยากจะเป็นนักกีฬาเหมือนลูกสาว ผมมีความฝันนะครับ อยากเห็นภาพของตัวเองและลูกสาวกอดคอกันพร้อมกับห้อยเหรียญรางวัลรายการเดียวกัน มันต้องมีสักหนึ่งรายการครับ ที่เราจะได้แข่งร่วมกันครับทุกคน ฝากทุกคนกดแชร์ กด Subscribe กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมและลูกสาวด้วยนะครับ ผมจะคอยทยอยอัปเดตการซ้อมของผมและลูกสาว ลงให้ทุกคนได้ชมเรื่อยๆนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับเราทั้งสองคนด้วยครับ ขอบคุณครับ